สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Tatory ครับ เรื่องราวในวันนี้มันเริ่มมาจากเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็คือปีที่แล้วนั่นเอง จู่ๆผมก็ได้รับข้อความจากเจ้าของร้านขายมดชื่อดังครับ ซึ่งก็คือร้านแอนสยามออฟดอยผาแลนด์นั่นเอง หรือที่เรารู้จักกันในนามพี่เพชรแอนสยามครับ ซึ่งข้อความก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นสามวันก็เป็นตามในคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้น้องมาถึงมือผมแล้ว น้องตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้เห็นแมงมุมตัวเป็นกับมือเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ น้องอยู่ในกระปุกนี้มาสามวันแล้วครับ คิดว่าเบื้องต้นเนี่ยผมควรจะให้น้ำน้องเขาก่อนดีกว่า อยู่ในกระปุกอยู่ในกล่องเนี่ยคงจะลำบากพอสมควรเลยทีเดียวครับ ผมจะให้แค่พอชุ่มฉ่ำพอให้มีน้ำกินพอนะครับ แล้วเดี๋ยวระหว่างเนี่ยผมจะไปจัดตู้กระจกเพื่อให้เขาลงไปอยู่กันครับ เอาจริงการจัดตู้มันก็สูตรสำเร็จครับ ไม่มีอะไรมาก เอาเป็นว่าขั้นตอนนี้ข้ามเลยดีกว่าครับฟึบโอเคครับ เตรียมน้ำดื่มน้ำใช้พร้อมเสร็จสับแล้วก็พาน้องเขาลงดีกว่าครับ บอกตามตรงว่าขั้นตอนนี้ผมแบบกังวลใจมาก ไม่รู้ว่าจะยังไงดี เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่เคยจับแมงมุมที่เป็นๆตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับ ก็มีสั่นเหมือนกันครับ และนี่คือการหาวิธีว่าจะยังไงดีครับ ไม่ให้น้องแบบวิ่งสวนขึ้นมาก็คิดว่าจะค่อยๆแง้มแล้วก็เทลงดีกว่าไหมนะ แง้มฝานิดเดียวครับ แล้วก็ค่อยๆใช้ forceps คีบเอาฝาออก ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่า โอเคนะครับ บอกตามตรงว่าตอนนี้รู้สึกอุ่นใจครับ ต่อไปเราจะมาหาวิธีล่อให้น้องเดินออกมาจากกระปุกกันครับ หลังจากปั้มกันอยู่นานตอนนี้น้องย่อออกมาเรียบร้อยแล้วครับ บอกได้เลยว่าตัวใหญ่มากสีโคตรสวย ดูจากลักษณะแล้วก็สีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นบึ้งดำนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนรู้ว่าคือสายพันธุ์อะไรรบกวนคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับ ผมอยากรู้มาก หลังจากนี้ก็ปล่อยให้น้องเขาทำความรู้จักกับบ้านหลังใหม่กันไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราแวะมาดูกันใหม่ สามเดือนต่อมาครับใยก็จะออกมาประมาณนี้เลย ปกคลุมหนาแน่นมาก โดยบึ้งไทยเนี่ยแตกต่างจากทารันทูล่าตรงนี้แหละครับ ก็คือเขามักจะถักทอใยค่อนข้างหนา แล้วก็แอบอยู่ในมุมมืด คือเขาจะไม่ค่อย friendly หรือว่าชอบโชว์ตัวพวกทารันทูล่าต่างประเทศครับ อาจจะทำให้บึ้งไทยเนี่ยไม่ได้รับความนิยมเท่าพวกทารันทูล่าของต่างประเทศครับ โดยปกติแล้วแมงมุมเนี่ยครับยิ่งโตยิ่งกินอาหารน้อยครับ อย่างไซส์นี้ประมาณสี่นิ้วครับ คิดว่าหนึ่งเดือนเนี่ยก็คงแค่หนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยครับผมเลี้ยงแมงมุมที่มีไซส์ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว แล้วก็แมงมุมไซส์สลิงเนี่ยค่อนข้างเยอะ เวลาผมให้อาหารเนี่ยผมก็จะให้อาหารพร้อมกันหมดเลยครับ พอมาให้เจ้าน้องตัวนี้ด้วยเนี่ยพอให้ถี่มากๆอย่างเช่นหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้งสองสัปดาห์สองครั้งอย่างเงี้ยเขาไม่กินครับเขาจะกินแบบว่านานๆนานๆทีค่อยกินหนึ่งครั้งอะไรแบบเนี้ยครับผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อโอเค มันต้องให้ไม่บ่อยนะ ถ้าให้บ่อยเกินไปก็จะประมาณนี้ครับ ก็บางทีเหยื่อมาก็ไม่ได้สนใจหรือบางทีก็ไม่ค่อยได้กิน จะตะครุบก็ต่อเมื่อเหยื่อเข้ามาใกล้หรือว่าเข้ามาป่วนครับ และแล้วเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ วันดีคืนดีก็เดินออกมาโชว์ตัวเฉยแบบเนี้ยฮะ ไม่รู้อารมณ์ไหนของเขา หลังๆให้เลดรันไปก็ไม่กินครับ บางทีก็ปล่อยให้เลดรันวิ่งว่อนไปทั่วไม่สนใจเลย สงสัยแล้วคงให้อาหารบ่อยเกินไปมั้ง โอเคครับ เราก็ชะลอการให้อาหารไว้ก่อน ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นก็ตามคลิปนี้เลยครับ น้องลอกคราบเรียบร้อยแล้ว ความรู้สึกแรกที่เห็นเขาลอกคราบคือแบบว่าภูมิใจแล้วก็ปลื้มปริ่มมากเลยครับ รู้สึกว่าเหมือนเราเลี้ยงให้เขาเติบโตได้อีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ว่าแล้วเชียวว่าทำไมพักหลังเนี่ยไม่ค่อยจะกินอะไรเลยครับ นอนนิ่งแช่อย่างเดียวเลย เพราะงี้นี่เอง แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยครับผมยังไม่ได้อัปเดตกับพี่เพชรเลยนะว่าน้องเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เพชรเนี่ยมารอดูพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนกว่าๆครับตั้งแต่วันที่พี่เพชรส่งมาให้ผมอ่าแล้วก็น้องชื่อคุณวันชัยนะครับที่ผมอยากให้น้องชื่อว่าวันชัยเนี่ยครับเพราะอยากให้น้องชื่อล้อกับดาวเด่นประจำช่อง TikTok ของ Tatory นะครับนั่นก็คือคุณเด่นชัยนั่นเอง คุณเด่นชัยเป็นบึ้งน้ำเงินที่แสนจะขี้อายนะครับถ้าใครอยากเห็นคุณเด่นชัยแล้วก็เข้าไปดูในช่อง TikTok ของ Tatory ได้เลยครับ search ชื่อเดียวกับชื่อ YouTube นี้ได้เลย และที่ขาดไม่ได้นะครับผู้สนับสนุนหลักก็คือพี่เพจแอนสยามออฟดอยผาแลนด์นั่นเอง ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหามดอยู่แล้วก็เชิญร้านนี้เลยครับจะเน้นไปทางมดไทยแล้วก็มดที่มาจากภาคเหนือครับไม่มีมดนอกเด้อข้อมูลในส่วนใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงไว้ประมาณนี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ Tatory บ๊ายบาย